แมสใต้คาง สวัสดีจ้า วันนี้มาเที่ยวริมโขง มาหากินไอติม
ครับผม
<laughs>
วันนี้เรามานะครับ ตอนนี้เราอยู่เขตเวียงแก่นครับอำเภอเวียงแก่นนะครับ ที่จุดพักแล้วก็จุดชมวิวแถวนี้เนาะ อืมอากาศดีมากครับ มีต้นไม้ร่มรื่นเนาะ
อากาศดี อยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็จะมีด้านหลัง ด้านหลังเป็น
ครับ
อ่า
ทางฝั่ง
แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขง
อ่าสวยเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ
ครับ
อะไร อยู่เชียงของก็กิน <laughs> มานี่ก็ยัง ไอติมไผ่ทอง ไอติมไผ่ทอง เจ้านี้เจ้าอร่อยเจ้าประจำ อยู่ที่บ้านก็เรียกกวัก รสชาติอะไร เผือก เสียงรถเยอะ กี่บาท ยี่สิบบาท
อร่อยอยู่
อร่อย
กินไป
ก็กินประจำก็อร่อยสิ <laughs> เผือกแล้วก็ชาเขียว นี่ให้ชมบรรยากาศ อยู่ใต้ร่มเย็นๆ มาทำไมเหรอ มาเที่ยว มาเที่ยว มาดู มาดูบ้านดูเมืองนะ อยู่แต่บ้านก็เงียบก็เหงาใช่ไหม ไปนู่นไปนี่บ้าง ให้ชมบรรยากาศรอบๆเลยนะ บรรยากาศรอบลมเย็น ลมเย็น สดชื่น ท้องฟ้าแจ่มใสนะวันนี้นะ อุณหภูมิก็ โอเคได้ละ
ครับผม
ไม่ร้อนเท่าไหร่ เที่ยวไปกินไปสบายสบาย
ครับ
สไตล์พ่อกำนัน
ก็ ทิวทัศน์ก็สวยอยู่เนี่ยภูมิทัศน์นะครับภูมิทัศน์สวยดี
ภูเขาภูเขา
เพราะเป็นเขาทั้งสองฝั่ง อ่ามีแม่น้ำ โขงขวางกั้นเนาะ
อืม
กั้นไว้แบ่งเขตแนวเขตไทยลาว
กัน กันแค่ไหนก็เอาไม่อยู่ ก็ยังเจอกันจน
ครับ ครับผมนี่แหละครับ เออ ความมลิขิตมาให้แล้วครับเนาะอืม
<laughs> แม่น้ำโขงกว้าง ขวางกั้นใหญ่ขนาดไหนก็ยัง
เออ
ไม่หวั่นไม่ไหวกับความรัก
การที่เราจะรักกันไม่ได้
<laughs> เนาะ <laughs>
คนเราเป็นคู่กันแล้วนะ
ใช่ไหม ยิ่งไม่ อ่า คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน
จะอยู่ที่ไหนก็ ว่าน้ำโขงขึ้นก็บอกขึ้นนี่นะ ครับ นี่เวียงแก่นนะครับ อำเภอเวียงแก่นเขตอำเภอเวียงแก่น ที่ชมวิวนะครับที่ชมวิว
นี่ ตรงนู้นฝั่งลาว
แล้วฝั่งนู้นฝั่งสปปลาว ฝั่งสปปลาวครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาเที่ยวนะ
นี่วิวสวยมาก ปกติแล้วจะมีเรือเร็วเนาะ
ครับ
เรือเร็ววิ่งผ่านอ่ะอันนี้ด่านฝั่งไทยนะฝั่งไทย
เนี่ย
เวียงแก่นนะที่พักที่อะไรสวยมาก
แม่น้ำโขง ที่ฝั่งไทยนะฮะทางนี้ฝั่งไทย ฝั่งไทย เขาสูงนะ นะ
เขาสูง
แล้วมีแม่น้ำโขงขวางกั้นตรงนี้เนี่ยเนี่ย ข้ามไปฝั่งนู้นก็คือสปปลาวนะครับฝั่งนู้น นะฮะ
แม่น้ำสวยมาก
นี่ที่ นะฮะ
อืม
วันนี้มีโอกาสได้มานะฮะ
ดูวิวโขง บ้านอะไรไม่รู้นะฝั่งนู้นนะ สวยมากเลย สวยมากสวยมากอ่า สองฝั่งโขงอำเภอเวียงแก่นนะคะ อำเภอเวียงแก่น รถก็จะวิ่งปืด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 นะคะ ทางก็จะคดเคี้ยวนิดนึง แต่มาแล้วคุ้มค่า ได้วิวสวยงาม นะคะ เอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะ นี่เลย สวยงาม ท่าเรือ อำเภอเวียงแก่นนะคะโอ้พรุ่งนี้ก็จะเป็นตลาดนัดวันพุธนะเรือเรือก็จะพร้อมที่จะบริการลูกค้าต่างๆนานาที่มาเที่ยวนะ พอดีวันนี้เรามาวันอังคารไม่ใช่วันพุธนะถ้าเป็นวันพุธเนี่ยโอ้โห สนุกสนานเลยแบบเออสองฝั่งโขงเนาะจะมาเที่ยวตลาดนัดกันอะไรเงี้ยก็จะ มีบรรยากาศที่แบบคนพลุกพล่านนะคะคนมาเยอะเลยอะจับจ่ายใช้สอยนะคะไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะของ อ่า ต่างๆนานานะ นะก็สองฝั่งโขงเราก็จะ มีการค้าการขายเนาะอะไรต่างๆไม่ว่าอาหารการกินนะคะ อ่า ของที่หายากอะไรพวกนี้เป็นเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ทุกๆวันพุธนะคะก็จะมีตลาดนัดเนาะ นี่ค่ะวันนี้ก็มาให้ชมบรรยากาศนะคะเรือก็จะแล่นอยู่ตลอดเลยนะคะสวยงามมากอันนี้คือเป็นอ่าแม่น้ำโขงนะคะเขต อ่าอำเภอเวียงแก่นนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นกระต๊อบนะเป็นเป็นเขาเรียกตูบนะทางทางฝั่งลาวเรียกว่าตูบเนาะเนี่ยก็จะเตรียมไว้ขายของพรุ่งนี้นะคะ เตรียมขายของพรุ่งนี้นู่น คุณพ่อกำนันก็นั่งชิล เลยนะคะ นั่งชิลดูบรรยากาศนี่ เย็นสบายนะ ถามว่าเรามาอะไรกันวันนี้นะคะ วันนี้เรามา มา มาดู มาดูบรรยากาศนะ อ่า จากอำเภอเชียงของมาอำเภอเวียงแก่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ อยู่บ้านก็ เงียบๆเหงาๆก็มาดูบรรยากาศซะบ้าง ทำไมไม่มาพรุ่งนี้วันที่ตลาดนัดใช่ไหม <laughs> ไม่รู้สิ นึกอยากจะมาวันนี้ก็มาวันนี้ซะเลยเนาะ ก็บรรยากาศให้ชมนะคะ สองฝั่งโขงนะคะ อย่างนี้เลยนะ สวยงามมากนะ แม่น้ำโขงนะคะ อ่า บริเวณรอบๆกว้างนะคะ ถ้าเป็นช่วงสงกรานต์หรือว่า อ่า เทศกาลต่างๆเนี่ย ลงเล่นดอนนะ ดอนกลางน้ำน่ะ น่าจะสวยมากเลย น่าจะสวยมากเลย คนน่าจะกางเต็นท์แบบเต็ม อย่างเงี้ยเนาะ ใช่ไหม เนี่ยเรือก็จะแล่นผ่านตลอดเวลานะคะ นี่เขาก็จะต่อเรือไว้รอ ต่อเรือต่างๆ อื้อหือ บรรยากาศ บรรยากาศเย็นสดชื่น ก็นั่งพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวกลับบ้าน เนี่ยอันนี้ <laughs> นั่งชมพริกแกง <laughs> ก็จะหัวเราะนิดหนึ่งนะ โอเคนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะ ทุกคนที่เยี่ยมชมทุกคลิปนะคะ และก็ให้กำลังใจนะ ในการทำคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศสวยๆมาให้ชมอีก ครั้งหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ โอเค